อ่าวทองคำนั้นคือความหมายของท้องทะเลที่อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เพราะว่าที่นั่นเป็นแหล่งอาหารของคนในพื้นที่ แล้วก็ถือว่าเป็นแหล่งผลิตอาหารทะเลที่ส่งไปยังภูมิภาคต่างๆด้วยค่ะ วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ ชาวประมงพื้นบ้านก็ได้ร่วมกันจัดงาน รวมพลคนกินปลาขึ้น ด้วยมีจุดยืนร่วมกันนะคะ ที่อยากเห็นความยั่งยืนของทรัพยากรให้คงอยู่ตลอดไป ติดตามจากรายงานนักข่าวพลเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
กลุ่มชาวประมงพื้นบ้านอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราช ช่วยกันประดิษฐ์ปลาที่เป็นเสมือนสัญลักษณ์ของสัตว์น้ำในท้องทะเลท่าศาลาเพื่อนำไปแสดงในงานรวมพลคนกินปลาโดยกลุ่มเครือข่ายประมงชายฝั่งจัดขึ้นร่วมกับภาคราชการในพื้นที่ภาพของการแสดงเชิงสัญลักษณ์นี้ ก็เพื่อให้สังคมได้ตระหนักว่า ท้องทะเลที่นี่ยังอุดมสมบูรณ์ไปด้วยกุ้งหอยปูปลาที่เป็นเสมือนขุมทรัพย์ล้ำค่าของคนท่าศาลาและผู้บริโภคทั่วทั้งประเทศ
สระบัวนี่ขึ้นชื่อเรื่องหาดทราย แล้วก็หลังจากนั้นก็คือได้เกิดวิกฤตเรื่อง ตะกอนเลน ตะกอนเลนเข้ามาตับต้มแต่เมื่อมีตะกอนเลนเนี่ยมันก็ ส่งผลกระทบต่อการ การทำมากินของชาวบ้านคือเรือเนี่ยจะเรือเนี่ยจะออกลำบากและก็ต้นทุนเนี่ยจะสูงแต่ชาวบ้านเนี่ยก็ไม่ได้ย่อท้อแต่เมื่อว่าเกิดว่าวิกฤตเข้ามาเราถือว่าตรงนั้นก็คือเป็นบททดสอบของของพระผู้เป็นเจ้า
ชาวบ้านท่าศาลานอกจากประกอบอาชีพด้วยการทำประมงแล้ว ยังร่วมกันดูแลรักษาท้องทะเลให้มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยภูมิปัญญาที่สั่งสมมา มีการทำธนาคารปูโดยมีข้อตกลงร่วมกันว่าถ้าเห็นปูที่ท้องแก่ จะให้เป็นแม่พันธุ์เพาะเลี้ยงแล้วจะปล่อยให้ละลายไข่ในกระชังที่เตรียมไว้ในทะเล
มากที่ว่าสัตว์น้ำจะมาเซยนะทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ของปลาของกุ้งของห้อยในที่นี้ พอพอจุดนี้ปั๊บนี่ มันเป็นมานานแล้วมันจะเพิ่งมาเป็นเป็นมาตั้งแต่โบราณแล้วชาวบ้านในในที่นี้ก็คืออาศัยจับสัตว์น้ำในเนี้ย ในการ เอามา บริโภคอะไรก็ส่งไปส่วนอื่นกันแล้วพอไอ้ลักษณะทางทางไอ้ ภูมิประเทศมันโม่มันโม่ในการ ในการดำรงชีวิตของสัตว์น้ำแต่ว่าตอนหลังนี่ มันจะมีโครงการของรัฐเข้ามาเรื่องท่าเรือน้ำลึก ที่จะ ขุดโรงนามันเพื่อเป็นเองกับเรืออะไรแบบนี้ซึ่งไอ้ไอ้แข่งงานนี้คือเราไม่ได้สร้างอุปโลกของไม่ขึ้นมายืนยันของที่มันมีอยู่เลวว่าเนี่ยที่แห่งนี้มันมอที่ว่า อีเป็น ที่ผลิตอาหารอย่างคนไทยต่างประเทศ
การที่พวกเขาร่วมกันออกมาส่งเสียงในครั้งนี้ก็เพื่อต้องการให้สาธารณชนรับรู้ว่า ท้องทะเลที่เขาได้ใช้ทำมาหากินมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่มาก ซึ่งเป็นหน้าที่ของคนทุกคนที่พยายามจะรักษาแหล่งอาหารของโลกให้คงอยู่ ก่อนที่ความอุดมสมบูรณ์จะเปลี่ยนสภาพไปโดยที่พวกเขาไม่ได้สามารถรักษาไว้ได้ สิ่งที่คนท่าศาลาพยายามบอกเล่าผ่านงานรวมพลคนกินปลา คงไม่ใช่การสื่อสารเฉพาะผู้ที่ได้ใช้ประโยชน์จากทะเลในฐานะผู้ผลิตเท่านั้น แต่รวมถึงผู้บริโภคอาหารทะเลจากอ่าวทองคำนี้อีกด้วย ที่จะต้องรักษาและปกป้องให้ครัวของเราและครัวของโลก คงความอุดมสมบูรณ์อย่างนี้ตลอดไป อภิเชษฐ์สุขแก้ว ถ่ายภาพ อานนท์มีศรี นักข่าวพลเมืองภาคใต้ รายงาน